เจ๊น้อยสะพานเหลืองก๋วยจั๊บเกาเหลาเลือดหมูร้านเด็ดเจ้าเก่า แปดสิบ ปี รสชาติดีที่กลมกล่อมสำหรับร้านนี้นะครับหมูกรอบจัดหนักกระเทียมโรยให้แบบพูนๆเป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดเลยนะฮะเจ๊น้อย friendly มากๆ พูดเก่งแบบไม่ตุยใหม่เลยสำหรับร้านเจ๊น้อยนะครับมีเมนูให้เลือกกินค่อนข้างเยอะมาก ไม่ได้มีดีแค่เกาเหลาก๋วยจั๊บนะครับแต่เขายังมีข้าวต้มแห้งก๋วยจั๊บแห้งเกาเหลายำรวมมิตรยำเซี่ยงจี้ยำกระเพาะข้าวต้มแห้งสามหมูหมูกรอบรวนที่นี่นะฮะแต่ละอย่างคือใครที่อยากกินต้องมาเช้าๆสำหรับหมูกรอบรวนที่นี่นะฮะแล้วก็ทุกอย่างนะครับใครที่อยากกินเนี่ยต้องมาเช้าๆหน่อย ถ้าไปเย็นๆสายๆอาจจะไม่ทัน เพราะเขาขายดีมากน้ำซุปผมบอกเลยว่าได้ซดแล้วหยุดไม่ได้จริงๆ เป็นน้ำซุปที่หอมพริกไทยและเผ็ดพริกไทยแบบว่าไม่สบายกินแล้วหายเลย เผ็ดร้อนโล่งคอมากๆครับยำกระเพาะก็จัดจ้านถึงเครื่องยำหมูกรอบกินกับน้ำจิ้มหวานก็ลงตัวกรอบนอกนุ่มในแบบพอดี หมูกรอบจะแห้งๆกรอบๆแต่ไม่ติดมัน คือเห็นวัตถุดิบที่ใช้นะครับคือดีมากจริงๆ สดสะอาดหมูสับก้อนก็อร่อยนุ่มๆเต็มปากเต็มคำมาชิมแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับใครที่จะมาลองนะครับมาได้ที่หมู่บ้านสุขสันต์ห้าบางแคนะครับเปิด สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์ยังไงก็อย่าลืมแวะไปชิมกันนะครับ